From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood. And that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone. So
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกิฟจะพาทุกคนไปเที่ยว one day trip ที่อำเภอปากช่องหรือเขาใหญ่นั่นเองค่ะ ห่างจากกรุงเทพไม่ไกลนะคะ ขับรถจากกรุงเทพมาแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะกิฟไปตะลุย activity กันที่ไร่ทองสมบูรณ์คลับค่ะ ที่นี่นะคะเขามีทั้งหมด สิบเจ็ด กิจกรรมให้เล่นด้วยกันค่ะ แล้วก็แบ่งราคาออกเป็นโปรเหมาๆนะคะ สามเก้าเก้า หกเก้าเก้า แล้วก็ เก้าเก้าเก้า ค่ะ กิฟซื้อแบบโปร สามเก้าเก้า มานะคะ เล่นได้ สิบสาม กิจกรรม แต่กิฟก็ไม่ได้เล่นทุกอย่างนะคะ กิฟเล่นแค่ วี อาร์ ร่อนทอง ลูช ลอกลอยฟ้า กระเช้าลอยฟ้า แล้วก็ บี บี กันค่ะ ที่เหลือคือกิฟไม่ได้เล่นเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนมากๆ แล้วก็แดดแรงมากเลยค่ะ ก็ไม่สู้นะคะ พี่พนักงานนะคะก็จะให้ wristband มาค่ะ ก็จะมีระบุ number แล้วก็เวลาที่เราสามารถเล่นได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของไร่ทองสมบูรณ์คลับค่ะ เข้ามาก็จะเป็นพวกซุ้มกิจกรรมที่เล่นง่ายๆ แล้วก็ร้านขายของฝากรวมถึงถ่ายรูปกับชุดอินเดียนแดงนะคะ ส่วนกิจกรรม adventure จะต้องนั่งรถเข้าไปด้านในค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกิจกรรมง่ายๆก่อนนะคะ มาที่ร่อนทองค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะไม่ได้มีอะไรมากเลยแค่เอ่อมาร่อนทองเอาทรายออกจากกระบะแบบนี้นะคะ ร่อนไปเรื่อยๆจนทรายหมด แล้วก็เราก็จะเห็นเม็ดทองอยู่ข้างในค่ะ นี่นะคะ พี่เขาก็สาธิตให้ดู แล้วเราก็มาลองร่อนเองนะคะ ร่อนไปเรื่อยๆจนหมดเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดทองที่กิฟบอก ซึ่งตามเคยนะคะ กิฟก็ทำไม่ค่อยได้ แต่ก็พยายามเขย่าไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ ค่อนข้างนานอยู่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาตรงนี้นะคะไปแลกของรางวัลค่ะ ซึ่งของรางวัลเขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของเด็กเล่นนั่นเองค่ะ ให้คนละหนึ่งชิ้นเท่านั้นค่ะ
From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood.
มาเล่นเกมต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเกม วี อาร์ นะคะ เหมือนโลกเสมือนจริงให้เราสวมแว่นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเหมือนเข้าอยู่ไปอยู่ในเกม เป็นเกมที่ยิงธนูนะคะ เพื่อป้องกันป้อมปราสาทของเรา จะมียักษ์เดินเข้ามานะคะ ก็ต้องยิงให้ได้เรื่อยๆ ห้ามให้ยักษ์เข้ามาตีบ้านจนแตก ถ้าหลอดเลือดของเราหมดเมื่อไหร่ก็คือเกมจบนั่นเองค่ะ เกมนี้สนุกมากเลยนะคะ กิฟกับออยก็คือชอบมาก แต่ว่าค่อนข้างเมื่อยนิดนึง ก็อย่างที่เห็นคือเราต้องยกแขนอยู่ตลอดเวลา เนี่ยยิงรัวๆเลยค่ะ เพราะว่าใกล้จะแพ้แล้วนะคะ หมดจากตรงนี้นะคะ กิฟก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เป็นเริ่มกิจกรรมสายลุยกันอย่างที่กิฟบอกค่ะ เดี๋ยวกิฟจะมาเริ่มกันที่กระเช้าลอยฟ้าก่อนเลยค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่ากระเช้าของเขาเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆมากๆเลย แต่คนที่กลัวความสูงนะคะ อาจจะรู้สึกเอ่อหวาดเสียวนิดนึง พิจารณากันดูนะคะว่าจะเล่นหรือเปล่า แล้วก็จริงๆอ่ะอันเนี้ยบรรยากาศดีๆนะ คือจะดีมากเลย เพราะว่านั่งชิลๆ แต่อันเนี้ยที่กิฟไปนั่งคือแบบแดดร้อนมาก แต่เขาก็มีร่มให้นะคะ ก็สามารถกางได้ตลอดที่เรานั่งกระเช้าไปเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพมุมสูงจากด้านบนกระเช้าค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมลูชที่อยู่ใกล้ๆกับกระเช้าลอยฟ้านั่นเอง เดี๋ยวกิฟจะไปเล่นเป็นกิจกรรมถัดไปค่ะ ลูชก็คือเหมือนรถเลื่อนนะคะ ที่เราขับไหลไปตามทางเรื่อยๆ โดยเลี้ยงเบรกแตะเบรกเอานะคะ ก็จะหวาดเสียวนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางมันเป็นลาดชัน ถ้าเราแบบไม่แตะเบรกเลย มันก็จะไหลลงไปแบบอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะคะ เพราะเขาจะมียางหรือว่าจุดที่มันอันตรายเขาจะมียางที่ป้องกันการกระแทกให้เราอยู่นะคะ อย่างนี้เลย ค่อยๆเลี้ยงเบรกเอาก็ไปอย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ
And that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. That I'm not who I used to be. I'm not living.
ต่อไปนะคะ กิฟก็จะไปเล่นรอกลอยฟ้าค่ะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้มีอะไรมานะคะ แต่ว่าค่อนข้างน่ากลัวนิดนึง ถ้าใครที่แบบหวาดเสียวกับการที่ไม่มีอะไรรองรับ มันจะเป็นการที่เราโหนตัวไปตามสลิงแบบนี้จากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ระยะทางก็คือไม่ได้ไกลเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ไหลไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นวิวที่กิฟแบบโหนตัวลงมาแล้วนะคะทุกคน
At seventeen. Let's go.
สำหรับเรือบัมนะคะ อันนี้กิฟไม่ได้เล่นนะคะ ได้แต่เก็บบรรยากาศมาให้ดูว่ามันเล่นยังไงเนาะ เพราะว่ากิฟรู้สึกว่าแดดแรงมาก แล้วก็รู้สึกไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ล่องแก่งกิฟก็ไม่ได้เล่นค่ะ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะ เปียก ขอบอกเลยว่าถ้าใครไม่ได้เตรียมใจไว้ที่จะเปียกอย่าหาเล่นนะคะ ก็จะลงมาแบบนี้แล้วก็จะไปกระทบน้ำแบบเต็มๆอ่ะ น้ำมันก็จะสาดเข้าเราอย่างเต็มแน่นอนค่ะส่วนกิจกรรมบักกี้ค่ะ มาถึงกิจกรรมนี้นะคะ กิฟชอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากิจกรรมนี้จะไม่ได้รวมอยู่ในโปรที่กิฟซื้อนะคะ ต้องซื้อเพิ่มรอบละสองร้อยบาท กิฟกับออยก็เลยซื้อมาคนละหนึ่งรอบเพื่อผัดกันขับค่ะ มันจะคล้ายๆรถ เอ ที วี นะคะ แต่ว่าเป็นรถ รถวิบากนิดนึง แล้วก็ระยะทางที่ขับอะสั้นๆค่ะ สนุกค่ะ
Let's go.
And ten feet away, she's like a primrose. You're never taking me alive, so come close. And I know why you said it, 'cause I'm reading every word in your voice. Mm, yeah. Now I'm not who I used to be. And maybe it's a good thing, a good thing, got a good thing coming, it's a good thing.
มาถึงกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะคะ บีบีกันก่อนจะไปหาข้าวทานกันค่ะ บีบีกันน่ะ ส่วนตัวกิฟรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เพราะกิฟเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดน ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่อาจจะไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่นะคะ แต่ส่วนใหญ่ผู้ชายน่าจะชอบ เพราะว่ามี skill ในการยิงปืนอยู่แล้ว กิฟก็เลยไปยืนดูแฟนเล่นแทนค่ะ ออยคือยิงแบบมันมาก โดนไปเยอะเหมือนกัน แต่กิฟคะแนนคือไม่ขึ้นเลย ยิงไปตั้งนานเสร็จจากกิจกรรมที่ไร่ทองสมบูรณ์คลับนะคะ ก็มาหาข้าวกินที่ร้านยุ้งข้าวนั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านดัง กิฟไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ แต่เก็บภาพอาหารที่กิฟสั่งมาให้ดูค่ะ จะบอกว่าร้านนี้นะคะ อร่อยมาก ใครหาร้านข้าวทานที่เขาใหญ่นะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ ยุ้งข้าวค่ะจบจากของคาวแล้วก็ไปต่อของหวานกันเลยค่ะ รอบนี้นะคะ กิฟไปคาเฟ่ขามค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นที่เป็นทำจากมัทฉะเป็นหลักนะคะ ไม่มีกาแฟนะ ก็เดี๋ยวกิฟจะออเดอร์มา สาม เมนูค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเขา น่าทานมากแล้วก็รสชาติดีมากค่ะ มี bamboo matcha milk cake สตรอเบอรี่ shortcake แล้วก็มัทฉะ dirty ค่ะ ทุกอันอร่อยหมดเลย
Me alive, so come close. And I know why you said it, 'cause I'm reading every word in your voice. Mm, yeah. Now I'm not who I used to be. And maybe it's a good thing, a good thing, got a good thing coming, it's a good thing that we're not who we used to be.